สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ เครื่องปรับอากาศมีเดีย บริษัทสขอนแก่นจำกัดมหาชน
มูลนิธิทิสโก้เพื่อการกุศลเนี่ยปีนี้จะครบ 30 ปี ถึงวันนี้ก็ให้ทุนรวมไปแล้ว 80,000 กว่าทุน เป็นเงินตั้ง 200 กว่าล้าน เราก็ภูมิใจเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้สังคมไป
ตั้งแต่ที่เราได้เป็น CEO ตอนนั้นอายุเพียงแค่ 33 มันมีไฮไลท์อะไรบ้างฮะที่เราทำให้เราภูมิใจในช่วงขณะที่เราเป็น
ใช่ครับ
CEO อยู่ที่นี่
อ๋อก็มีนั่นไงที่คนเขาจำผมได้สำหรับอย่างเดียว
คือ
คือโบนัส 12 เดือน
โบนัส 12 เดือนเป็นที่ฮือฮามากในปีหน้า 30 ยุคนั้นใช่ไหมฮะ
แถวนั้นนะครับ
แถวนั้นใช่ไหม
ผมก็เห็นว่าเอ๊ะก็ทำให้มีกำไรเยอะมากผู้ถือหุ้นก็ได้
ครับ
ดีแล้วอย่างนั้นเราก็ต้องให้เครดิตพนักงานหมดสิ
ครับ
ก็เลยให้ 12 เดือนก็เลยกลายเป็นที่ฮือฮา คือการที่เป็น CEO ของทิสโก้เหมือนกับเป็น conductor ทุกอย่างมันไปตามที่ต้องการ
ครับ
คือมันเหลือเชื่อผมก็เกษียณที่อายุ 47
อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราอยากจะลงมาแล้วครับหรืออยากจะเลิกเพียงแค่อายุแค่ 47 เท่านั้นเองฮะ
ก็ไม่ก็ตอนนั้นก็ทางผู้ถือหุ้นฝรั่งเนี่ยก็จะให้ขาย product พวก derivative hedging product
ตราสารอนุพันธ์
ใช่จริงๆแล้วผมก็คิดว่า product ของธนาคารจะเรียกว่า investment bank
ครับ
นะมันควรจะเป็น product ที่ง่ายๆที่ลูกค้าเนี่ยดูแล้วก็เข้าใจ
อย่าไปสร้างสีสันให้มันดูหวือหวาซะ
ใช่
เยอะจนเกินไปมันจะไม่ใช่เป็น banking อีกต่อไปใช่ไหมครับ
แล้วก็ล่าสุดนี่ JP Morgan ก็เจอปัญหาใหญ่ใช่ไหมพวกที่ชอบคิด
ครับ
derivative hedging product ที่ผมไม่เชื่อมาตลอด
โดยส่วนตัวไม่เห็นด้วยก็เลยถอยออกมาอย่างนี้แหละครับ
ก็ไม่เห็นด้วยก็ผมบอกว่านี่คือลูกค้าไทยลูกค้าที่ผมรู้จักเรื่องอะไรผมจะขายของที่เขาไม่เข้าใจก็เลยคิดว่าถ้าเขาอยากจะทำผมก็ไม่อยู่ที่นี่
ครับ
ไม่คือไม่ทำงานให้เขา
แล้วพอหลังจากนั้นเราเกษียณแล้วคิดว่าจะไม่ทำอะไรแล้วเหรอครับ
ตอนนั้นก็คิดว่าสะสมเงินได้จำนวนหนึ่งก็น่าจะอยู่ได้จนตายเพิ่งมารู้ที่หลังว่าเราเกษียณเร็วมันต้องใช้มากกว่านี้ <laughs> พอเกษียณแล้วผมก็ซื้อฮาร์ลีย์เดวิดสันแล้วก็ขี่รอบโลกไป 4-5 ปี ไปคือตอนนั้นเป็นช่วงที่บ้ามอเตอร์ไซค์
ครับ
แล้วก็ชวนพรรคพวกขี่กัน
ดูเต็มที่มากเลยนะฮะการเที่ยวในตอนนั้น
หลังจากนั้นก็ ประเทศไทยก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจปัญหาใหญ่ก็คือทาง IMF สั่งปิดสถาบันการเงินผมก็เลยโดนเรียกมาเป็นกรรมการก็ต้องมานั่งทะเลาะกับ IMF ทุบโต๊ะกันอยู่นั่นเพราะจริงๆธุรกรรมเนี่ยมันควรจะหมุนไป
ครับ ครับ
ลูกค้าที่ผ่อนบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรจะโอนบ้านให้เขาไป
ให้มันจบไป
IMF ไม่ให้โอนคือให้รับอย่างเดียวพวกที่กู้เงินให้เงินกู้ไปเขาผ่อนกลับมาให้เงินกู้ต่อไม่ IMF บอกให้รับมาแล้วไม่ให้เขาต่อ
อืม
อย่างนั้นก็เลยทำให้ธุรกิจและย่อมเนี่ยล้มไปอีกเยอะเลยที่ไม่ควรจะล้มอันนี้ที่ผมทะเลาะเพราะว่าทำให้
มัน
ความเสียหาย มันขยาย
มากขึ้น
มากขึ้น
แล้วเป็นไงฮะตอนนั้นรู้สึกภาคภูมิใจงานไหมครับกับสิ่ง
ภาคภูมิใจมากเพราะว่าโอ้นี่ต้องมาปรับโครงสร้างนี่ถึงระดับนี้คือต้องเรียกธนาคารเรียกลูกค้าเข้ามา แล้วก็ให้เขายอม
ประนีประนอม
ประนีประนอมกัน
อย่างมูลที่ทิสโก้เนี่ยมันมีมาก่อนตั้งนานแล้วหรือเปล่าครับหรือว่ามันเพิ่งมีทีหลังตอนที่เราเกษียณออกมาแล้วครับ
ไม่มันมีผมเป็นคนตั้ง
ตั้งระหว่างที่เราอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
หลังจากที่ทิสโก้ครบ10 ปีตอนนี้มูลนิธิปีนี้จะครบ30 ปี
ครับ
ที่ตั้งมาเป็นมูลนิธิก็เพราะว่าต้องการตั้งแยกออกมามูลนิธิจะได้ทำงานเนี่ยตลอดไปทุกปีได้โดยไม่ต้องกลับไปหาผู้ถือหุ้น
เหมือนเป็นองค์กรแยกออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นองค์กรแยกออกมาอิสระเลย
อิสระ สิ่งที่ทำในมูลนิธินี่คืออะไรบ้างครับ
ให้ทุนการศึกษาทุนรักษาพยาบาลทุนประกอบอาชีพรวมไปแล้วเนี่ย 80,000 กว่าทุนนะใน 30 ปีเป็นเงินตั้ง200
ครับ
กว่าล้านมูลนิธิทิสโก้ก็จะเป็นเงาของทิสโก้คือทิสโก้ก็จะดูลูกค้า
ครับ
ว่า กู้เงินได้จ่ายดอกเบี้ยได้ผ่อนเงินต้นคืนได้มูลนิธิก็จะดูว่าลูกค้าไม่มีโอกาสที่จะคืนเงินต้นได้ไม่มีโอกาสที่จะผ่อนดอกเบี้ยได้อย่างนั้นถึงจะให้คือมันกลับกัน
ได้ กลับกันเลยนะฮะ
เราก็ภูมิใจว่าเราได้ช่วยเด็กนักเรียนคนที่ยากไร้
ครับ
คือแบบไม่มีอาชีพอะไรต่ออะไรนะก็ได้ทำอะไรเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้
ความรู้
สังคมไป
วันนี้ผมได้เรียนรู้นะฮะได้รับแรงบันดาลใจไปเต็มๆเลยนะครับในหลายรูปแบบโดยเฉพาะเรื่องของตลาดการเงินผมต้องขอบคุณด้วยนะครับศิวพรครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็คิดว่าประเทศไทยและคนไทยมีอะไรดีๆทั้งนั้นอย่างนั้นไม่ต้องกลัวเดินหน้าตามที่อยากจะทำแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมา แต่เมื่อไหร่เราคิดว่าเราจะต้องสู้กับคนนู้นคนนี้เราต้องเป็นใหญ่ที่สุดดีที่สุดนี่จะมีปัญหาทุกครั้งแหละ
หวังว่าเรื่องราวของคุณศิวพร ทรรทรานนท์จะไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในคืนนี้นะครับ แล้วนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ กับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ กลับมาเจอผมได้ใหม่สัปดาห์หน้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวี 5 ทุ่มครึ่งต้นไปนะครับ ทุกคืนวันอาทิตย์ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ